สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมเป้นะครับผมวันนี้ผมก็เลยทำการนะครับเปิดฝา ครอบเครื่องนะครับ คือผมตั้งใจที่จะติดไฟนี่แหละ แต่เดี๋ยววันนี้เรามาจะมาดู คลิปนี้เราก็จะมาดูภายใน NetaV นะครับ หน้าเครื่อง ว่าเขามีอะไรบ้างส่วนวิธีการแกะก็คือฝาบนเนี่ยจะมีคลิป อย่างนี้นะครับเป็นหมุดปีกผีเสื้อแบบนี้สิบห้าตัวผมแกะไปแล้วเสียตัวหนึ่งด้วย มันค่อนข้างที่จะแกะยากครับ จากศูนย์เนี่ยแต่ว่าผมเตรียม ความจริงๆเตรียมความพร้อมมาแล้วเพราะเพราะว่าซื้อหมุดมาแล้วนะครับ เผื่อไว้เขาก็มีอุปกรณ์งัดอะไรมีอะไรให้ นี่คือเตรียมความพร้อมมาแล้ว แต่ทีนี้ไฟเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม ส่วนของ เนี่ยเราจะเห็นเลยเด่นชัดตรงกลางนะครับ ตัว control กล่อง control นะครับเขาจะไว้อยู่บนมอเตอร์เลยนะครับบังอยู่ข้างบน แต่แต่พื้นที่ก็มีเหลือนะแต่พื้นที่ระยะความสูงเนี่ยถ้าจะมี ถ้าจะมีแฟงด้านหน้านะครับเหมือนเทปล่าเนี่ยมันก็สามารถทำได้นะ ก็คือพื้นที่ลงไประดับหนึ่งนะครับเก็บของได้เล็กน้อยก็ทำได้นะ หรือไม่ก็ย้ายกล่อง control นะครับไปไว้ตรงส่วนอื่น ก็ยังสามารถทำได้ครับพื้นที่โปร่งมากนะครับตรงนี้ แต่พื้นที่เหลือด้วย จริงๆพื้นที่เหลือเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเอากล่อง control ไปไว้ มุมไหนมุมนึงแล้วก็ ตรงนี้นะครับโล่งๆ เอาแฟงนะครับเอาฝาครอบข้างบนนี่แหละมีที่เก็บของอีกนะครับก็ดีนะผมว่า แต่เรื่องการระบายความร้อนก็ คือเขาอาจจะแบบว่าให้พัดลมนี้นะครับผมตัวนี้ มาระบายความร้อนของชุด control นี้ด้วยก็เป็นไปได้นะครับ เนี่ยเปิดมานะครับผมก่อนอื่นเลยผมมาดู ระบบแอร์เขา ระบบแอร์ระบบหม้อน้ำนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นวาล์ว จะเห็นว่าท่อมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับเขาเอาแอร์ไประบายความร้อนด้วยนะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆก็ใช้ใช้แอร์ด้วยเหมือนกันเนี่ย เนี่ยเรามาดูระบบหม้อน้ำนะครับ จาก ท่อแอร์ใหญ่ๆนี้ ท่อแอร์ มาเชื่อมกับหม้อน้ำนะครับยังงงๆอยู่เลยนะครับตรงนี้เป็นวาล์วสะไอ้ตรงนี้ไม่ใช่วาล์วนะเป็นสามตาเลย มีท่อแอร์ มี มาที่ถังพักน้ำ แล้วก็แยกลงไปข้างล่างอีก ซึ่งผมค่อนข้างงงนะและไอ้ที่สำคัญนะครับกล่อง control นะครับ ก็ระบายความร้อนด้วยแอร์เหมือนกัน เนี่ยดูสิ กล่อง control นะครับ อันนี้เป็นกล่อง ที่เอาไว้แปลงไฟเลยแหละ หัวใจหลักนะครับ แปลงไฟ ดี ซี เอ ซี อะไรเนี่ย คือกล่องนี้เลย อยู่ข้างบนมอเตอร์ ใช้น้ำหล่อเย็นด้วยนะครับ แม้แต่กล่องยังใช้น้ำหล่อเย็นนะครับ ใช้แอร์หล่อเย็น น้ำหล่อเย็นนะครับ เนี่ยดูดิ เห็นปะอันนี้คือต่อมาจากแอร์นะ นี่ระบบแอร์นะครับผม เนี่ย อันนี้คือเติมน้ำยา high กับ low นะ ข้างหลังก็จะเป็นปลั๊ก high volt นั่นแหละ เนี่ย ท่อแอร์ค่อนข้างซับซ้อน ผมยังสับสนอยู่เลยนะครับผม เพราะว่า ค่อนข้างซับซ้อนอะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวพอ เนี่ยเนี่ยคอมแอร์อยู่ข้างล่างนี้นะครับผม นี่ แล้วก็ไปที่คอยร้อนด้านนอกนะ แล้วก็พัดลม เนี่ยประมาณนี้นะครับ ระบบแอร์ก็ประมาณนี้เลย แล้วทีนี้เรามาดูเรื่องของ อ่า การวางมอเตอร์เขานะครับ ไม่ใช่เครื่องสิ ต้องมอเตอร์นะ เนี่ยตรงนี้เป็นเหล็กเพจ เหล็กยึดนั่นแหละ มอเตอร์เป็นอลูมิเนียมเนี่ย ฐานเป็นอลูมิเนียมนะครับ ข้างล่างเนี่ย มอเตอร์อยู่ข้างล่าง ติดใกล้กับคอมแอร์ด้วยนะ มอเตอร์ไม่ได้เล็กนะครับ แต่ช่างบอกว่ามอเตอร์สองแรงนะครับ จริงๆมันใหญ่กว่ามอเตอร์สองแรงอีกนะ แถมยังใช้หล่อเย็น สังเกต อ่า ฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้สังเกตง่าย สังเกตว่าตัวรับมอเตอร์เขานะครับผม อ่า แท่นรอง อ่ะ แท่นรองเครื่องแล้วกัน อันนี้คือแท่นรองมอเตอร์ สังเกตไหม แปลกๆนะ มันจะไม่เหมือนรถยนต์ละ จะเป็นยางเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นบูทนะครับ แล้วก็ทำแบบเหมือนอารมณ์เหมือนแบบบิดได้ ซึ่งแน่นอนนะมอเตอร์อ่ะ มันไม่ได้สั่นสะเทือน มันจะ ทำงานมันจะหมุนนะครับผม เนี่ยมันจะบิดตัวนะครับผม เนี่ยดู เห็นปะ แท่นรองเครื่องก็จะออกประมาณนี้ ส่วนแบตเตอรี่ที่เขาให้ สิบสอง โวลต์ ก็จะเป็น สามสิบหก แอมป์ ข้างหน้าไม่รู้มีกล่องฟิวส์อะไรนะ ข้างหน้าก็มีฟิวส์อีกต่างหาก แล้วก็กล่องฟิวส์นะครับผม นี่ผมเตรียมความพร้อมที่จะติดตั้งไฟ จริงๆไฟนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่ง มันมีไฟเลี้ยวด้วย ผมชอบก็เลยเอามาติดนะ น้ำหล่อเย็น เขาเติมมาให้ครึ่งหนึ่งเห็นปะ อยู่ระหว่าง high กับ low ทั้งสองอันเลยครึ่งหนึ่งนะครับ กล่องนี้ไม่แน่ใจกล่องอะไร น่าจะเป็นพวกกล่อง อี ซี ยู ทั้งหลายหัวใจสมอง ส่วนเบรก อ่ะ มาดู เบรกเป็นมอเตอร์นะครับ ปั๊ม มอเตอร์ปั๊ม แต่ตัว ตัวกล่องลมอยู่ตรงไหนผมยังไม่รู้ ไม่มี แบบว่าเป็น หม้อลมอ่ะ ไม่เห็นเป็นหม้อลมนะครับ แปลกดีหรือหม้อลมอยู่ข้างล่างเล็กๆ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้วยนะอันนี้ ย้อนไประบบแอร์นิดหนึ่งครับ มีเซ็นเซอร์เนี่ยดูเซ็นเซอร์ที่น้ำยาแอร์ แล้วก็เนี่ยระบบเบรกของเขานะครับ เอ บี เอส จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ เอ บี เอส ก็ครบๆนะครับ เหมือน รถยนต์ทั่วไป ไฟก็จะเป็น เอช เจ็ด ประมาณนี้ เดี๋ยวไฟเนี่ยหน้าเนี้ยเดี๋ยวผมคิดว่าคงอยากจะเปลี่ยนอยู่ นะครับ เพราะว่าเป็นโฮโลเจน มันไม่สว่างด้วย แล้วก็ ที่สำคัญคือ มันกินไฟแล้วก็ไม่สว่างครับ ผมต้องการให้มัน ประหยัดไฟด้วยแล้วก็สว่างขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆ แอล อี ดี ถ้าไปซื้อของ พานา เอ้ยไม่ใช่พานาดิ ฟิลิปของฟิลิปก็จะกินไฟอยู่แค่สิบกว่าวัตต์เองแล้วได้ความสว่างเพิ่ม ทั้งๆที่ว่า โฮโลเจน ห้าสิบ ห้าสิบ วัตต์นี่คือแบบสองข้างก็ร้อยแล้วครับ เปลืองไป นี่ก็ฝาหม้อน้ำนะ ท่อหม้อน้ำนี่จะไปอยู่ประมาณกลางๆของหม้อน้ำนะครับ ลงไป จะระบุแรงดันนะครับผมอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม พิษ ไม่เยอะเท่า รถยนต์นะครับ รถน้ำมันนะ ไม่เยอะเท่านะ อืม เอ บี เอส น่าจะเป็น เอ บี เอส ไปที่สี่ล้อเลย อ๋อใช่ สี่ล้อนะครับ เดี๋ยวนะผมนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ครบ สี่ล้อนะครับ เอ บี เอส นี่แยก อ๋อ ไปข้างหลังตรงนู้น สาม เส้น แล้วทีนี้หนึ่งเส้นมาที่ล้อฝั่งนี้นะครับผม โอเค ครบ ผมก็ถ้าในอนาคตคิดว่าก็อยากจะใส่ เหล็ก อะไรนะกันโคลง แต่จริงๆมันไม่มีประโยชน์หรอก แต่ว่า ไม่รู้จะได้ผลไหมนะ แต่อันนั้น อันนี้ไปไว้เป็นเรื่องอนาคตครับ อาจจะสักหลายหลายปีเลยแหละ แบบรถเก่าแล้วแล้วค่อยแต่งนะครับ อันนี้ก็คือเปิด ดูนะครับ เพิ่งเคยเปิดนะ คือเปิดค่อนข้างยากก็เลยไม่เปิดตั้งแต่ทีแรกนะครับ แต่ว่าพอซื้อไฟมาแล้วมันจำเป็นต้องเปิด ฟิวเนี้ยยังไม่รู้เลยว่า เอ ซี มันอยู่ตรงไหน เอ ซี ซี อยู่ตรงไหนนะ หาไม่เจอเพราะมันไม่ได้มีบอกตรงเนี้ย เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่ง คิดว่าไฟน่าจะติดที่ฝากระโปรงบน หมดหรือยังเอ่ยภายใน นี่ก็คือพัดลม อ่า พัดลมของเขานะครับ จะมีเหมือนมี อ่า เนี่ยดูที่ใบมันจะมีอยู่ใบหนึ่ง มีเหล็กอยู่นะครับ น่าจะเอาไว้จับ รอบหมุน น่าจะคิดว่าน่าจะเอาไว้จับรอบหมุน คือให้ เซ็นเซอร์จับอะไรประมาณนี้ ท่อน้ำหล่อเย็นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ก็ใหญ่ระดับหนึ่ง ถ้าเป็นรถยนต์นี่คือใหญ่เบ้งๆเลยนะ อันนี้คือแบบไม่ต้องใหญ่มากอะ มอเตอร์ก็ไม่ได้ลูกเล็กนะครับ ข้างหน้าข้างล่างมอเตอร์มันจะมีคล้ายๆไดชาร์จ แต่ไม่น่าจะใช่นะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ หรืออาจจะใช่ <laughs> เพื่อที่จะมาชาร์จแบตลูกเล็กนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม แล้วก็อันนี้เราจะเห็นได้จากอยู่บนฝาครอบแล้ว แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือเนี่ยพวกนี้ต่างๆ จะถูกฝาครอบบังเอาไว้นะครับ โอเค ภายในก็ประมาณนี้ แต่ถ้าพูดถึงนะ ไอแผ่นปิดเนี่ยทำแฟงอะผมว่ามันทำได้ระดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่าท่อแอร์ท่อน้ำทิ้งนะครับ มันสั้นรู้สึกว่าจะหล่น มันจะหยด ไปโดนสายไฟแบตขั้วแบตเตอรี่ แล้วก็ไปแผ่นปิดด้านล่างนะครับ เนี่ยพอจะเห็นเพลาด้วย จะเห็นเพลาด้านล่าง อันนี้ก็จากมุมบนนะครับ ก็คือถ่ายเอาไว้นะครับ ไว้ดูนะ ไม่คงจะไม่ค่อยได้เปิดบ่อยกันนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับภายในด้านหน้าฝาใต้ฝากระโปรง NetaV นะครับ ประมาณนี้ ขาดตกบกพร่องอะไรก็เพิ่มเติมกันได้นะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ งานประกอบน่าจะพลาดอะ เมื่อกี้ฝาเนี้ยมันเปิดอยู่อย่างนี้นะครับผม หลังจากผมเปิดคือตรงเนี้ยมันเปิดอยู่แล้วนะ คือผมก็เพิ่งมาสังเกตทีหลังว่าเฮ้ยไอ้นี่มันคือฝาปิดเว้ย เนี่ยปิดอย่างเงี้ย แต่เมื่อกี้เปิดออกมาเปิดอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็เอาฝาปิดปิด ถ้าพูดว่ามันเด้งขึ้นมา แล้วไอ้เนี่ยมันเปิดเด้งขึ้นมาก็ไม่น่าจะใช่นะ มันน่าจะไปติดข้างบนนี้นะมากกว่านะ น่าจะแบบสับเพ่ามากกว่า ไม่ได้ปิดตรงนี้ลงไปนะครับ เนี่ยเปิดอ้าอยู่อย่างเงี้ย เออ น่าจะงานประกอบสับเพ่าหรือเปล่า เออ มันต้องปิดแบบนี้สิ เมื่อกี้ผมไม่ได้เห็นอยู่อย่างนี้นะครับ ตอนที่เปิดตอนแรกถ้าจำไม่ผิด เนี่ย เพราะว่าเวลาดึงตรงเนี้ยมันจะมีสลักล็อกใช่ไหมมันจะแข็งๆ เออ มันเปิดอยู่อย่างนี้เลยนะ แล้วตอนที่ผมถ่ายวิดีโอก็จะเห็นอยู่อย่างเงี้ย ผมไม่ได้เปิดตอนที่จะลองเทสนี่ มันเปิดอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิด โอเค